สวัสดีครับ สวัสดีท่านลูกค้าที่ติดตาม SIAM SIDECar มาโดยตลอดนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ SIAM SIDECar เราจะมารีวิวนะครับรถที่ผลิตเสร็จออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นธุรกิจขายหมูทอดนะครับในเขตพื้นที่ทางภาคใต้ในอำเภอหาดใหญ่นะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ของจรัสนะครับจรัสเนี่ยทำธุรกิจหมูทอดนะครับแล้วก็ต้องการที่จะเจาะตลาดในกลุ่มของชุมชนนะครับโดยที่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายร้านนะครับไปตามทำเลที่ต้องการได้นะครับก็ให้โจทย์ทาง SIAM SIDECar มาว่าต้องการร้านที่ดูสวยงามนะครับแล้วก็สามารถนั่งทานที่ร้านได้ด้วยนะครับแล้วก็พื้นที่ทำครัวเนี่ยต้องมีขนาดใหญ่นิดนึงนะครับก็เข้าคอนเซปต์นะครับของรถพ่วงข้างรุ่น SC03 รุ่น Big Size นะครับซึ่ง มีขนาดโต๊ะที่ใหญ่นะครับกว้างขวางแล้วก็มีโต๊ะสามารถนั่งให้ลูกค้านั่งทานที่ร้านได้เลยนะครับพอทำครัวทำอะไรเสร็จปุ๊บก็สามารถที่จะนั่งทานที่ร้านได้เลยนะครับเราจะพามาดูรอบๆกันนะครับว่ารุ่น SC03 รุ่น Big Size นะครับมันรูปร่างหน้าตาเป็นไงบ้างนะครับด้านท้ายนะครับก็จะเป็นช่องวางถังน้ำแข็งขนาด 80 ลิตรนะครับแล้วก็มีช่องใส่ถังแก๊สนะครับมีช่องใส่แบตเตอรี่นะครับด้านขวามือนะครับก็จะมีช่องใส่เก้าอี้นะครับเอาไว้ให้เวลาเราเปิดร้านเนี่ยนะครับเราก็เอาเก้าอี้เนี่ยเสียบข้างๆเนี่ยสามารถเปิดร้านได้เลยนะครับก็คือพกไปหมดทุกอย่างเลยนะครับสามารถที่จะเปิดร้านแล้วก็ทำธุรกิจได้เลยนะครับ คันนี้ที่ใช้ก็จะเป็น Honda Dream นะครับ Honda Dream นะครับที่สำคัญก็คือ รถทุกคันนะครับเราเปลี่ยนโช้คนะครับเราเปลี่ยนโช้คอัพหลังนะครับทุกคันนะครับเราต้องเปลี่ยนเพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยมันจะทำให้ท้ายมันห้อยนะครับโช้คอัพตัวนี้เราออกแบบมาสำหรับพ่วงข้างโดยเฉพาะนะครับซึ่งสามารถรับน้ำหนักได้ดีนะครับแล้วก็มีแรงหน่วงแรงยืดหยุ่นนะครับเป็นอย่างดีเพราะว่าเราออกแบบมาสำหรับพ่วงข้างของเราโดยเฉพาะนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นรอบๆนะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็ถ้าท่านลูกค้าได้ดูจากคลิปอื่นๆมาแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตัวโต๊ะสไลด์นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับว่าพอรุ่นนี้พอเปิดโต๊ะสไลด์ออกมาแล้วเนี่ยรูปร่างหน้าตามจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวโต๊ะนะฮะตัวโต๊ะจะเป็นสแตนเลสนะฮะเป็น food grade เลยนะครับเป็นสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับอย่างดีเลยไม่เป็นสนิมนะครับแล้วก็ เป็น food grade อะนะครับก็คือสแตนเลสที่ใช้ในการทำพวกหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับทำพวกกระทะสแตนเลสอะไรพวกนี้เราใช้สแตนเลสเกรดเดียวกันเลยนะครับก็คือเราจะพยายามจำลองครัวออกมานะครับออกสู่ริมถนนนะครับก็คือเป็นสตรีทฟู้ดนะครับพยายามจำลองครัวออกมาให้ได้ก็คือเราจะใช้ของที่เกี่ยวกับการทำอาหารทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราพามาดูกันนะครับว่าเวลาเราเปิดร้านเราจะทำไงบ้างนะครับ อันนี้ด้านท้ายนะฮะโอเคเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับเราหยิบเก้าอี้ตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ โอเคหยิบออกมาแล้วอันนี้4ตัวนะครับจริงๆมันน่าจะนั่งได้ประมาณอยู่5คนนี่แหละนะครับ โอเค เราตั้งเก้าอี้ไว้ก่อนนะครับ เรา มาตรงด้านท้ายนะครับ ปลดน็อตนะฮะตรงนี้จะมีน็อตล็อกอยู่นะครับคลายตัวคลายน็อตออกนะครับ น็อตตรงนี้เนี่ยเวลาเราใช้งานเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็ต้องล็อกไว้เหมือนเดิมนะครับตรงนี้คลายน็อตออก พอคลายเสร็จปุ๊บนะครับขออนุญาตนะครับ ดึงออกมาได้เลยดึงออกมาเลย นี่ฮะโต๊ะขนาดนี้เลย ยาวไหมครับ ยาวมันยาวมากอ่ะมันยาวแทบจนกล้องมันเกินกล้องไปเลยนะครับก็คือเราสามารถที่จะให้ลูกค้านั่งทานตรงนี้ได้ประมาณอยู่ประมาณสัก 4-5 คนน่าจะได้นะครับ โอเคดึงโต๊ะออกมาแล้วนะครับก็ จะมีขนาดที่ค่อนข้างที่จะยาวเลยนะครับสามารถที่จะนั่งได้ประมาณ 4-5 ท่านเนี่ยหัวโต๊ะนี่นั่งได้อีกท่านหนึ่งนะครับเวลาเราทานอาหารเนี่ย เวลาทำหมูทอดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเนี่ยลูกค้าก็จะมานั่งทานเงี้ยรถคันนี้มันเหมาะกับพวกนี้ฮะเวลาออกงานนะครับออกงานกาชาดนะฮะงานประจำจังหวัดงานวัดนะครับงานตลาดนัดนะครับงานอะไรล่ะหน้าเซเว่นก็ได้นะพูดถึงหน้าเซเว่นก็ได้เวลาเซเว่นไหนคนเยอะๆเนี่ยนะครับก็จอดตรงนั้นนะครับสามารถเรียกลูกค้าได้เลยนะครับเพราะเราก็มีมาตรฐานเหมือนกันนะครับเป็นมาตรฐานที่มีแบรนด์สินค้ามีภาพลักษณ์อาหารคือมันเหมือนกับ ร้านอาหารที่อยู่ในห้างเนี่ยนะครับแต่ว่า เอาออกมาข้างนอกนะครับมันคือสตรีทฟู้ดเราคือสตรีทฟู้ดระดับโลกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำร้านอาหารให้มันดูน่ารับประทานแล้วก็ดูเป็นมืออาชีพนะครับ โอเคคลิปนี้ขอขอบคุณท่านลูกค้าที่ติดตามเรานะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับทำรถเสร็จอีกนะครับเราก็จะมาทำคลิปแบบนี้อีกนะครับคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ